ผมอยู่ที่ร้านขายโรตีมะตะบะนะครับ อยู่ที่ เมือง Naypyidaw ครับ ก็ร้านนี้เขามี กระทะทอดโรตีสดๆอย่างนี้นะครับ ควันขโมงเลยใช้เตาเหล็ก แล้วก็ใช้ฟืนอยู่ด้านล่าง เขาเรียกว่าเป็นมัตตบะนะ เดี๋ยวผมจะลองเมื่อวานนี้ผมก็กินไปแล้วรอบหนึ่ง นี้มาชิมของที่ Naypyidaw เขาบ้างเป็นยังไงบ้างเอานี่ที่หนึ่ง กินนี่ได้ไหม กินนี่ได้ไหม
กาแฟ
กาแฟ ผมเคยคิดว่าไอ้นี่สองจาน ผมไม่เอาผมเอานี่นะ
อืมใช่คนละอัน
น่าจานหนาเลยนะ จานหน้าก็คือแปลว่า น้ำตาลใส่ไหมใส่ครับ โนอันนี้โนโนจานะจนะโน
จ้า
เนี่ยไม่จาน ก็กินเปล่าๆ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค and กาแฟ coffee
ไปก็ไม่ได้
coffee เนี่ย
ก็ไม่ไปก็ไม่
อ่า
นี่อันนี้
อ่า อันนี้มันของเราแล้วล่ะโอ้ย
ตอนนี้
นี่
ไม่ได้ ขัง ผมไม่นั่งแล้วครับผมกลัวแล้ว
แต่ต้องจ่ายค่าเก้าอี้ก็ด้วย
เอา นี่กาแฟอีกทีบัตร ครับ เวลามาพม่าครับก็จะเป็นกาแฟแบบนี้จริงๆผมมีกาแฟพกมาด้วยแต่ว่า เราอุดหนุนเขาครับไหนๆทำเก้าอี้เขาพังไปตัวหนึ่งครับ อุดหนุนกัน เคยไปนั่งที่เขมรก็พังมารอบนึง
อ่ะลองอันนี้ลองนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองของพี่ด้วยเรื่อง
ตอนไปเขมร มันเหมือนกันแหละแต่ว่า นี่มันใส่ไข่ เขาเรียกถึงจิ๊บเรียกมะตะบะนะ
เออมันก็เป็นมะตะบะโรตีมะตะบะ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
แล้วผมกินแบบพี่มั้งนมมีนมไหม
ไม่สั่ง กลัวอ้วน
โอ้ยตัวอ้วน โทษนะพี่ มันไม่กรอบอ่ะ
เก็บไว้นานปะ
แตงโมเนี่ยผมชอบ ข้างในมันเป็นถั่วอร่อย
เหรอ
ไม่หวาน
ให้กูชอบกินถั่วแบบนี้อยู่แล้วมั้ง
พี่กินข้างในดิ ข้างในมันมีเครื่อง ใช่ไหม พี่ไม่กินข้างในหรอเนี่ยข้างในอ่ะ
ไหนเหรอ
เออถั่วเนี่ยถั่วตีบ
ลองทำเลยเดี๋ยวถ่ายเขา แบบนี้
ไปเลย
กินหลายอย่าง
ไป
เดี๋ยวเขาถ่ายตอนทอด
โทษนะ แบบถั่วอะไรวะ
แต่มีรูปจะจบเลย เนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จหรือเปล่าไม่สวนสนามก็มีแล้ว
เขาชื่อซีคิงเลยเหรอ
มันเป็น capture เลยอะทีคิงเมียนมา ที่เมียนมาคิง
ถ้าไม่ไกลก็ต้องแท็กซี่อ่ะ
ไม่ไกลหรอก มาดูเขากำลังทอดเลยครับนี่ครับเอา ใส่แล้วก็ไปทอดอย่างเงี้ย ตัดเขาแป้งทำเป็นตีโรตีนะครับเสร็จแล้วก็เอามาทอด อย่างนี้แล้วก็กลับไปกลับมาอันนี้คือใส่ถั่วข้างในนะครับ วิถีชีวิตของชาว Naypyidaw ยามเช้า ส่วนหนึ่งก็กินแบบนี้ครับ ใส่โรตีแล้วก็มีกาแฟกินกันไปครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ